เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสาร วันนี้เราพามา เข้าสวนวันนี้ก็มี คลิปและสาระดีๆนะจ๊ะ มาฝากท่านผู้ชมที่ติดตามบ้านภูตะวัน ตอนนี้มะเขือเทศเรากำลังติดลูก เนี่ยนะกำลังติดลูก ก็ บางสวนก็เจอปัญหาแมลงวันทองเจาะทำลาย ผลทำให้ผลเน่าเสียหายนะ แล้วก็จะมีวิธี ทำยังไงวันนี้ก็จะมา สอนวิธี กำจัดแมลงวันทองนะ เดี๋ยวมาดูขวดที่เราทำไว้ว่า แมลงวันทองมันเข้ามาติดเห็นไหมนะ นี่เข้ามาติด ประมาณ ตายไปก็มีนะจ๊ะ อันนี้เห็นไหมซูมใกล้ๆกำลังไต่อยู่ข้างในขวดที่เราทำกับดักไว้ เนี่ย บางวันก็ได้เยอะเป็น 40-50 ตัวนะจ๊ะ บางวันอันนี้มันเริ่มร่อยหรอแล้วเพราะเรา ดักมันทุกวัน วันนี้ได้ประมาณ10 กว่าตัว เนี่ยนะ ทำที่ ดักแมลงวันทองจากขวดน้ำเก่าที่ใช้แล้วนะเห็นไหม บินว่อนอยู่ในขวดนะ แมลงวันทองเป็น10 ตัวเหมือนกันนะ มีวิธีการทำอย่างไรนะ นี่ใช้กับพวกแตงพวกไม้ผลพวกอะไรก็ได้ที่มีแมลงวันทองไปวางไข่ ที่มีแมลงวันทองไปวางไข่ในทำให้ พืชผลผลิตของเราเสียหายนี่เห็นไหมจ๊ะ เต็มเลยแมลงวันทองในขวดนี้ ซูมดูใกล้ๆ เนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะมา สอนวิธี ทำยังไง นี่ก็คือธูป เอามาทำอะไรนะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการ ไฟแช็ก มีธูปแล้วก็ไฟแช็ก เชือกฟาง อะนะ3 อย่างละ 4 ขวดน้ำ การทำที่ดักแมลงวันทอง แบบ0 บาท พวกนี้มันมีอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะแบบ0 บาทนะ ไม่ได้ซื้ออะไรเลยหาได้ในบ้านเราเนี่ยนะ5 ห้าอะไรก็คือ ใบกะเพรา ใบกะเพราตัวเนี้ย จะมา ล่อเป็นตัวล่อแมลงวันทองให้มาติดกับดัก เราจะใส่ขวดอย่างเงี้ย ใส่ขวดล่อแมลงวันทองเห็นไหม แมลงวันทองก็พอได้กลิ่นใบกะเพราปุ๊บ พอได้กลิ่นใบกะเพราปุ๊บมันก็จะบินเข้าไปก็ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะจ๊ะ แป๊บ ใช้ไฟแช็ก จุด ธูป เนี่ยนะจุดลงไปเลย แล้วเราก็ พอจุดธูปเสร็จไม่ใช่เอาไปไหว้ขอหวยนะ <laughs> เราก็จะเอามา เจาะที่ขวด เนี่ยนะ เจาะลงไปที่ขวด สัก 3-4 รูพอ เจาะลงไปเลย เนี่ยนะ ได้รูสัก 3-4 รูพอ เอา4 รูก็แล้วกัน เนี่ย พอได้เสร็จปุ๊บ เราเจาะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาเปิดฝาขวด เปิดฝาขวดนะจ๊ะ ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราที่เราเตรียมมาเมื่อกี้ ถ้าสวนไหนมีไม้ผลเยอะ ไม่อยากให้แมลงวันทองมันมารบกวน หรือปลูกพวกแตงพวก อะไรที่แมลงวันทองมันชอบเจาะแล้วเข้าทำลาย พืชผลผลผลิตของเราแล้วก็สามารถ ทำวิธีนี้ได้ลดอันนี้ที่สวนก็ ทำประจำนะจ๊ะ ลดแมลงวันทองได้เป็นอย่างดีคือไม่ต้องใช้สารเคมีก็บอกแล้วว่าเราเป็นเกษตรปลอดสารนะจ๊ะ ไม่ต้องใช้สารเคมี ขยี้ขยี้ซะหน่อย แล้วก็ใส่ลงไปในขวดเลย ยิ่งทำเยอะยิ่ง ดักแมลงวันทองได้เยอะ เป็นการ ลดต้นทุนแล้วก็ ป้องกันผลผลิตเราจะเสียหาย เสร็จแล้วเราก็เอาเชือกมามัดนะจ๊ะ เชือกมามัด เชือกเนี้ย เชือกมามัด มัดกับขวด ได้อย่างนี้นะ มัดเรียบร้อย แล้วก็นำไปห้อย นำไปห้อยอย่างนี้เลยได้เลยนะจ๊ะ อันนี้จะกันแมลงวันทองได้เป็นอย่างดี โอเค มัดไปเลย เสร็จ แมลงวันทองมันก็จะ ได้กลิ่นใบกะเพรา มันก็จะเข้ามาติดกับดักเรา เนี่ยที่ห้อยไว้นะ เนี่ย เข้ามาติด ในเนี้ย บางวันได้40-50 ตัวนะ ขวดเนี้ย ไม่ต้องเจาะรูเยอะนะเจาะสัก 3-4 รูพอ เนี่ยผลผลิตเรากำลังออกลูก เดี๋ยวแมลงวันทองมันก็จะ เข้ามาทำลายให้ มะเขือเทศของเราเน่าเสียหาย โอเค คลิปนี้ประหยัดไม่ได้ลงทุนสักกระบาทนะ <laughs> ดักแมลงวันทอง ฝากติดตามบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสารพิษด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะจ๊ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าฝากติดตามบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสารด้วยนะจ๊ะ ชอบกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า